ตอนที่7ต้นไม้มีอินจือ มั่วชิงเฉินมองท่านปู่อย่างสงสัย ผู้เฒ่ายิ้มกล่าวว่า คนมาส่งอาหารเช้าน่ะ พูดจบสะบัดแขนเสื้อ ประตูลานบ้านก็เปิดออกเองแม้จะปราศจากลม มีชายหนุ่มแต่งตัวสั้นเดินถือกล่องอาหารเข้ามาจริงๆ ข้างกายเขายังตามมาด้วยสาวใช้อายุ10 กว่าขวบคนหนึ่ง ชายหนุ่มคนนั้นโค้งศีรษะเคารพพวกมั่วชิงเฉินทั้งสอง ผู้เฒ่าจึงตะโกนว่า พอแล้วพอแล้ววางไว้ที่นี่แหละ แล้วก็ชี้ไปที่โต๊ะหินที่อยู่ข้างๆ ชายหนุ่มเดินไปที่โต๊ะหินอย่างเงียบๆ เปิดกล่องอาหารและนำอาหารออกมาวางบนโต๊ะทีละอย่างทีละอย่าง ไม่นานอาหารก็วางเต็มโต๊ะหินไปหมด เขาโค้งคำนับอีกครั้งพร้อมกล่าวว่า นายท่าน5คุณหนู16เชิญรับประทานขอรับ ชายหนุ่มพูดจบเดินออกไปและปิดประตู ส่วนสาวใช้อายุ10 กว่าขวบนั้นยังคงอยู่ นางหนูรีบกินเถอะ อีกครู่เจ้าต้องไปโถงเฉาหยางแล้ว ผู้เฒ่าพูดเสียงอบอุ่น เห็นมั่วชิงเฉินเหล่สาวใช้อยู่หลายทีจึงเอ่ยอีกว่า นี่คือสาวใช้ส่วนตัวของเจ้า ต่อแต่นี้ไปทุกเช้า นางจะพาเจ้าไปโถงเฉาหยาง ดูแลอาหารการกิน เป็นที่อยู่ของเจ้า <laughs> เด็กทุกคนที่บำเพ็ญเพียรล้วนมีบ่าวรับใช้เช่นนี้จนอายุครบ15 ปี นางหนูเอ้ย มาคารวะคุณหนูสิ พูดพลางกล่าวสายตานิ่งเรียบใส่เด็กสาวที่ยืนนิ่งไม่กระดุกกระดิกป่าหนึ่ง เด็กคนนั้นถึงได้ก้มหน้าก้มตาทำความเคารพพร้อมเอ่ยเสียงใสว่า อินจือขอคารวะคุณหนูเจ้าค่ะ ใช่ จือคำว่าเห็ดหลิงจือหรือไม่ คำพูดของเด็กสาวทำให้มั่วชิงเฉินนึกถึงหลิวหลิงจือสหายเพียงคนเดียวของตนขึ้นมา จึงเอ่ยปากถาม เรียนคุณหนู จือที่แปลว่ากิ่งไม้เจ้าค่ะ อินจือตอบโดยไม่ได้เงยหน้า ท่าทางยังคงพินอบพิเทาเช่นเดิม ภูเขามีต้นไม้หนอต้นไม้มีกิ่ง เป็นชื่อที่ดีเช่นนี้ พี่อินจือรีบลุกขึ้นเถิด พี่กินข้าวหรือยัง ถ้ายังจะมากินด้วยกันสักหน่อยไหม มั่วชิงเฉินถาม อินจือตอบว่า ขอบคุณที่คุณหนูมีน้ำใจ อินจือไม่บังอาจ อินจือรับประทานแล้วเจ้าค่ะ มั่วชิงเฉินชะงักไปครู่หนึ่ง มาถึงโลกนี้อยู่เป็นวัวเป็นควายให้บ้านน้าชายอย่างไม่รู้สึกอะไร เมื่อมาถึงที่นี่ถึงรู้สึกถึงความแตกต่างของชนชั้นอย่างชัดเจน ภูเขามีต้นไม้ หน่อต้นไม้มีกิ่ง นางหนู ที่แท้เจ้าก็เรียนหนังสือมาก่อนหรือนี่ คำพูดของผู้เฒ่าเพียงประโยคเดียวทำให้มั่วชิงเฉินตกใจจนเหงื่อแทบไหลออกมา มั่วชิงเฉินรีบตอบว่า ข้างบ้านของท่านน้ามีอาจารย์สอนตำราอยู่ท่านหนึ่ง ดีต่อชิงเฉินมาก และสอนชิงเฉินให้รู้หนังสือบ้างเจ้าค่ะ ผู้เฒ่าพยักหน้าอย่างพอใจว่า เช่นนี้ก็ดี เอาละ รีบกินข้าวเถอะ เริ่มบำเพ็ญเพียรวันแรกหากไปสายจะไม่ดี พูดเสร็จก็ส่งตะเกียบงาช้างสีขาวให้มั่วชิงเฉินคู่หนึ่ง และย้ายกับข้าวไปไว้หน้านาง มั่วชิงเฉินลังเลครู่หนึ่ง สุดท้ายตัดสินใจถามว่า ท่านปู่ ท่านพ่อของข้าล่ะเจ้าค่ะ นางแอบรู้สึกว่าจะต้องเกิดเรื่องขึ้นกับบิดาผู้ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนนี้เป็นแน่ มิเช่นนั้น เมื่อวานทั้งวันก็ไม่น่าถึงกับไม่มาพบนาง หนำซ้ำคนอื่นก็ไม่เคยพูดถึงบิดาของตนมาก่อน แต่ว่าเด็กสาว6 ขวบคนหนึ่งหากจะถามถึงบิดาว่าอยู่ที่ใด น่าจะเป็นเรื่องธรรมดามิใช่หรือ ไม้ที่ผู้เฒ่าคีบขึ้นมาหล่นลงบนโต๊ะ จากนั้นก็จ้องมั่วชิงเฉินเนิ่นนานราวกับไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วยื่นมือไปลูบศีรษะมั่วชิงเฉินว่า บิดาของเจ้า เขาไม่อยู่แล้ว นางหนู เจ้าเข้าใจหรือไม่ว่าไม่อยู่หมายถึงสิ่งใด มั่วชิงเฉินพยักหน้าว่า ไม่อยู่เหมือนท่านแม่ตอนนั้นใช่ไหมเจ้าคะ หลังจากนั้นข้าก็ไม่ได้พบท่านแม่อีกเลย เมื่อเอ่ยถึงตรงนี้มั่วชิงเฉินนึกถึงเรื่องราวต่างๆเมื่อชาติที่แล้ว น้ำตาพลันไหลออกมา ผู้เฒ่าเห็นเด็กตัวเล็กๆที่ทั้งผอมทั้งตัวเล็กน้ำตาตกเผาะๆเหมือนผู้ใหญ่แล้วก็รู้สึกสงสารยิ่งนัก เขาถอนหายใจแล้วกล่าวว่า นางหนู เจ้าอย่าร้องไห้เลย รอวันที่เจ้าก้าวสู่เส้นทางเซียนเจ้าก็จะเข้าใจ คนเช่นพวกเรา เดิมก็ควรมองเป็นความตายเป็นเรื่องธรรมดา มิเช่นนั้น หากผูกพันยิ่งมากก็ยิ่งจะเป็นอุปสรรคในการแสวงหาหนทางแห่งยืนยาว ทว่าในเมื่อเจ้าถามถึงบิดาของเจ้า เช่นนั้น รอวันนี้เจ้ากลับมาก่อน ปู่ก็จะพาเจ้าไปจุดธูปให้บิดาเจ้าที่หน้าสุสานแล้วกัน ก็ถือว่าได้สิ้นวาสนาความเป็นบุตรบิดาของพวกเจ้า แม้ผู้เฒ่าจะพูดราวกับว่าไม่รู้สึกอะไร แต่มั่วชิงเฉินก็ดูออกว่าเขายังรู้สึกเสียใจอยู่มาก ในใจแอบคิดว่า ทางเต๋าไร้รัก แต่คนจะทำเช่นนั้นได้จริงหรือ ผู้เฒ่าเห็นมั่วชิงเฉินยังคงงุนงง ไม่พูดไม่จา ขยับปากแผ่วเบาว่า เอาละ รีบกินข้าวเสีย ขืนพูดต่อไปเจ้าคงไปสายจริงๆ นั่นไม่ดีแน่ พูดจบก็กินอย่างรวดเร็วราวกับพายุ มั่วชิงเฉินนั่งทื่อสักครู่แล้วจึงเร่งรีบขึ้นเช่นกัน เมื่อปู่หลานสองคนกินเสร็จผู้เฒ่าก็กำชับอีกว่า นางหนู ระเบียบของตระกูลมั่วเรา รุ่นเล็กบำเพ็ญเพียรแล้วเกิดปัญหากันล้วนต้องแก้ปัญหาด้วยตนเอง หากเจ้าไปแล้วมีคนทำให้เจ้าลำบากใจ เจ้าไม่ต้องอดกลั้นยินยอมจนเกินไป เพราะว่าในตระกูลเราสนับสนุนให้ประจันหน้ากัน ขอเพียงไม่ทำร้ายกันถึงชีวิตก็พอ มั่วชิงเฉินพยักหน้าอย่างว่าง่าย คิดในใจว่าตระกูลบำเพ็ญเพียรช่างเห็นความสำคัญของความสามารถมากกว่าตระกูลทางโลกที่แท้จริง ที่วันนี้ท่านปู่กำชับมา เมื่อวานท่านอา14ก็พูดคล้ายกัน คิดว่าชีวิตในวันข้างหน้าคงไม่ได้สงบอย่างที่ตนคาดไว้แล้วเป็นแน่ ในขณะที่มั่วชิงเฉินกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ใครจะคิดว่าจู่ๆผู้เฒ่าก็เปลี่ยนทิศทางพูดอย่างเจ้าเล่ห์ว่า แต่ว่าน่านางหนู เจ้าน่ะเป็นหลานสาวของข้ามั่วตาเหนียน หากใครรังแกเจ้า เจ้าจงมาฟ้องปู่ แม้ปู่จะยื่นมืออย่างโจ่งแจ้งไม่ได้ แต่ให้ปู่หาเรื่องเอาคืนพวกเขา ปู่เจ้าถนัดนักแล ฮ่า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  ขณะที่มั่วชิงเฉินที่ยังคงอึ้งอยู่ ถูกอินจื่อพาเดินออกมาจากลานบ้าน ยังคงได้ยินเสียงหัวเราะของมั่วต้าเหนียน มั่วชิงเฉินเดินตามอินจื่อไปตามระเบียงทางเดิน เดินเลี้ยวคดท่ามกลางต้นไม้ ก้อนหินรูปร่างประหลาด ใจก็คิดว่ามิน่าในตระกูลต้องจัดเตรียมบ่าวไพร่ให้กับเด็กที่อายุไม่ครบ15 ปี การจำทางที่นี่หนักหนาสาหัสพอสมควร ทำให้คนปวดศีรษะแล้ว นางมองดูอินจือที่อยู่หลังนางครึ่งก้าว และนำทางนาง ในที่สุดก็ทนไม่ไหวถามว่า พี่อินจือ พี่เป็นคนที่ไหนหรือ เดิมทีมั่วชิงเฉินไม่ใช่คนสอดรู้สอดเห็น แต่เห็นท่าทางอินจือแล้วหวังให้นางเป็นฝ่ายชวนคุย เห็นทีจะเป็นไปไม่ได้ และต่อไปพวกนางก็คงไม่อาจอยู่ร่วมกันลักษณะเช่นนี้ไปตลอด นั่นคงอึดอัดน่าดู ในเมื่อเป็นเช่นนี้หากนางจะถือที่ตนมีฐานะสูงกว่าเป็นฝ่ายยื่นมือออกไปก่อนถือว่าเป็นเรื่องสมควร อินจือชะงักไปชั่วครู่ ไม่คิดว่ามั่วชิงเฉินจะเป็นฝ่ายชวนนางคุย ในใจคิดว่าคุณหนู16ท่านนี้สมแล้วที่มาจากข้างนอก หากเป็นเหล่าคุณหนูคุณชายที่มีรากวิญญาณมาแต่กำเนิดท่านอื่นๆในตระกูล ไม่มีทางที่จะชวนคนสามัญอย่างตนคุยแน่นอน พี่อินจือ เห็นอินจือเหม่อลอยจนเกือบจะชนเข้ากับต้นชิ่งตรงหน้า มั่วชิงเฉินจึงออกเสียงเรียก อินจือที่มีระเบียบเคร่งครัดมาตลอดเขินอายรีบตอบว่า เรียนคุณหนู อินจือเป็นคนตระกูลมั่วเจ้าค่ะ เห็นมั่วชิงเฉินทำหน้าสงสัย อินจือคิดในใจว่าช่างเถอะ คุณหนูท่านนี้ดูราวกับไม่เข้าใจอะไรเลย ถ้าเช่นนั้นตนก็ชวนนางคุยสักหน่อยแล้วกัน อย่างไรเสียตนก็เป็นสาวใช้ประจำตัวของนาง ต่อไป เสียหายก็เสียหายด้วยกัน รุ่งโรจน์ก็รุ่งโรจน์ด้วยกันจึงกล่าวว่า คุณหนูอาจไม่ทราบ อิ๋นจื่อเป็นคนตระกูลมั่ว เพียงแต่เป็นญาติสายที่ห่างออกไป ที่ไม่มีเด็กมีรากวิญญาณปรากฏมาสามรุ่นเท่านั้น อะไรนะ ถ้าเช่นนั้นพี่ก็เป็นญาติของผู้พี่ของข้าน่ะสิ ถ้าเช่นนั้นเหตุใด เหตุใด มั่วชิงเฉินเกิดตกใจขึ้นมาจริงๆแล้ว เดิมทีนางคิดว่าอิ๋นจื่อเป็นสาวใช้ที่ซื้อมาจากข้างนอก ใครจะคิดว่านางกลับเป็นคนตระกูลมั่วเหมือนตน ตระกูลมั่วนี่ไฉนจึงให้คนในตระกูลมาเป็นบ่าวไพร่ล่ะ